ชมที่ชมอยู่ใครเป็นแฟนคลับของดีว่าตัวแม่อย่างพี่ตู่ นันทิดาเตรียมเฮได้เลยนะครับเพราะว่าคุณแม่ตู่เตรียมออกอัลบั้มใหม่ติดตามกันได้เลยครับ
หลังดีว่าเสียงหวานตู่ นันทิดาวางมือจากการออกเพลงตัวเองไปนานถึง 15 ปี ล่าสุดคุณแม่ตู่ก็พร้อมคัมแบ็กแล้วกับอัลบั้ม นันทิดา 17 ซึ่งเตรียมจะปล่อยเพลงแค่เธอบังเอิญรักเขามาเป็นเพลงแรก โดยได้นักแต่งเพลงฝีมือดีดี้ นิติพงษ์นิ่มสีฟ้าและอีกมากมาย มาช่วยจรดปากกาแต่งเพลงในอัลบั้มนี้ค่ะ ซึ่งก็ทำเอานักร้องคนดังปลื้มใจสุดๆ และตั้งใจทำงานเพลงให้คงมาตรฐานเดิมเอาไว้อีกด้วยค่ะ
เหมือน ได้มา กลับมาบ้านเก่า ได้กลับมาทำงานมา refresh ตัวเองอีกทีอ่ะ มันรู้สึกว่า ทุกคนไม่ได้มีขอบเขตในการที่จะมาทำงานนี้ว่า ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนั้นนะ สูตรเดิมที่เราใช้คือ เพลงของนันทิดาทำยังไงให้เพลงของนันทิดาเนี่ยตั้งแต่พี่เต๋อพูดไว้แล้วนะฮะ พี่เต๋อบอกเลยว่าเพลงของนันทิดาเนี่ยต้องเพราะตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้าย อันนี้คือสูตรของพี่เต๋อเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็ยังเดินตามเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆทุกคนเนี่ยลายเซ็นของพี่ทุกคนเนี่ยนะคะความแข็งแรงของพี่ๆทุกคนเนี่ยลายเซ็นของพี่ทุกคนเนี่ยทุกคนจำได้หมดแล้วทั้งของพี่ดี้พี่นิ่มนะคะ
นอกจากนั้นมาดามตู่ยังเผยอีกว่าแม้กลุ่มแฟนคลับจะเปลี่ยนไปตามอายุที่โตขึ้น แต่ตนก็ยังมีแฟนคลับรุ่นลูกรุ่นหลานติดตามอยู่บ้างเหมือนกัน โดยอัลบั้มนันทิดา 17 นี้นะคะ พร้อมปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกัน 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ